สวัสดีค่ะ พบกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งเสลี่ยม คุณเคยคิดไหมคะ ว่าความรู้และทักษะของเราเนี่ยหยุดพัฒนาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ในยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจหรือว่าสิ่งแวดล้อม เราจึงต้องปรับตัวพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้คุณเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แล้วหรือยังคะ มาเริ่มต้นเดินทางแห่งการเรียนรู้ของคุณกันเถอะค่ะ หนังสือทุกเล่มคือหน้าต่างที่เปิดโลกใบใหม่ การเรียนรู้และการอ่านช่วยให้เราพัฒนาศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัด ห้องสมุดจึงเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายและเชื่อถือได้ สามารถช่วยผู้ใช้บริการเพื่อศึกษาและค้นคว้าได้อย่างครบถ้วน แม้เทคโนโลยีดิจิทัลจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ แต่ห้องสมุดยังคงเป็นแหล่งข้อมูลและการศึกษาแบบดั้งเดิมที่ทรงคุณค่าไม่ถูกทดแทนที่ได้ง่าย ห้องสมุดสมัยใหม่จึงเป็นมากกว่าสถานที่เก็บหนังสือ แต่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และนวัตกรรมที่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคดิจิทัล การเรียนรู้ผ่านโซเชียลมีเดียคือการเรียนรู้จากการสังเกต การโต้ตอบ และการแบ่งปันข้อมูลระหว่างกัน บนแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Facebook Instagram TikTok และอื่น ๆ ผ่านการเชื่อมต่อกับผู้คนหรือชุมชนที่สนใจเรื่องเดียวกัน การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความรู้กับผู้อื่นได้ตลอดเวลา
การเรียนรู้ได้ทุกที่ Learning Anywhere การเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ที่ไม่จำกัดเฉพาะในห้องเรียนหรือสถานที่เฉพาะ แต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือร้านกาแฟ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาทักษะและความรู้ให้ทันกับโลกในยุคปัจจุบัน
การเรียนรู้ในวัยเด็กเป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนา การเล่นจึงเป็นวิธีการสำคัญในการเรียนรู้ เพราะจะช่วยพัฒนาทักษะด้านสังคมและความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้จากการเล่าเรื่อง การฟังนิทานจะช่วยพัฒนาทักษะด้านภาษา การอ่านหนังสือหรือการเล่านิทานจะช่วยกระตุ้นจินตนาการของเด็ก รวมถึงการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ การเรียนรู้ผ่านการตั้งคำถามหรือการสื่อสารกับผู้ใหญ่ เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเรียนรู้สำหรับเด็ก เพื่อให้พวกเขาเติบโตและพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ การเรียนรู้ไม่จำกัดว่าจะอยู่ในช่วงวัยไหน แต่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตช่วยเสริมสร้างความรู้ ทักษะและประสบการณ์ใหม่ๆ ช่วยกระตุ้นสมองทำให้จิตใจปลอดโปร่ง การเรียนรู้เหล่านี้ช่วยเพิ่มความสามารถ และทำให้ชีวิตประจำวันสนุกสนานมากขึ้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เพียงแต่ทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังเป็นวิธีหนึ่งในการเติมเต็มความหมายและความสุขในชีวิต ทำให้รู้สึกมีค่าและพัฒนาได้ตลอดเวลา
เรียนรู้ เปิดกว้าง พร้อมสร้างสรรค์